ไม่มีพระพุทธศาสนา แล้วก็คงไม่มีประเทศไทยด้วย เพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นอย่าไปพูดว่าพระพุทธศาสนาคู่ชาติไทย แต่พระพุทธศาสนาเนี่ยสร้างชาติไทย ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาประเทศไทยอาจจะ มาไม่ถึงวันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในวัน เดือนพฤษภาคมนั้นจึงถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญมาก ในเดือนพฤษภาคมมีอีกวันหนึ่ง ซึ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวันเกิดของพระพุทธศาสนา ก็คือวันบรมราชาภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลเดชมหาราช ถ้าไม่มี วันฉัตรมงคล ถ้าไม่มี วันที่เก้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วันบรมราชาภิเษก ไม่มีในหลวงรัชกาลที่เก้า ผมก็ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยยังมีอยู่หรือเปล่า ขนาดมียังแทบจะไม่รอด นะครับเพราะว่าเรารักในหลวงเหมือนคนแขกรักพระพุทธศาสนา คนอินเดียนั้นร้อยละเก้าสิบกว่านับถือศาสนาฮินดู แต่เชื่อไหมครับว่าคนอินเดียนั้นเอาธรรมจักรเข้าไปใส่ไว้ในธงชาติ เขายกย่องฮะ เอาพระเจ้าอโศกสิงห์พระเจ้าอโศกเข้าไปใส่ไว้ในธงชาติ ยกย่องฮะ แต่ไม่นับถือครับ คนแขกยกย่องพระพุทธศาสนาแต่ไม่นับถือที่จะเอามาปฏิบัติ ก็คงจะเหมือนกับคนไทยบางคน ยกย่องในหลวงแต่ไม่นับถือในหลวง จนทำให้ท่านทุกข์พระทัยอยู่จนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมจึงเป็นเดือนที่ผมต้องพูดถอยหลังเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว พูดพรุ่งนี้ไม่ได้แล้ว และที่สำคัญที่เราพูดเนี่ย นอกจากจะเป็นวันสำคัญแล้วสถานที่สำคัญที่สุดด้วย ขวามือของเรานี่คือศูนย์รวมของประเทศไทย พระบรมมหาราชวัง มีพระ นพปฎลมหาเศวตฉัตรกั้นกลางอยู่ มีพระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองมีพระสยามเทวาธิราชคู่บ้านทั่วเมืองพูดตรงนี้พูดโกหกไม่ได้ พูดเล่นไม่ได้ พูดแล้วต้องเกิด แล้วไม่ต้องกลัว ตายเป็นตาย พูดเพื่อพระพุทธศาสนาพูดเพื่อในหลวงนั้นพูดไปเถอะ ถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยาม ตราบนั้นความเป็นไทยต้องไม่สูญ ถ้าวัดล้างวังไร้ไทยอาดูลน้ำตาพูนเพียบถิ่นแผ่นดินไทย ผู้แต่งเป็นผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ทหารอากาศท่านตายไปแล้ว ศิษย์วัดเบญจมบพิตรอาจารย์ผมนาวาอากาศเอกทองสุขจทัชบุตรประโยคเก้า นี่คือเดือนพฤษภาคม วันที่เป็นมงคล สถานที่เป็นมงคลและเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นมงคล ผมก็แปลกใจอยู่ว่าวิสาขบูชาปีนี้แปลกแปลก แปลกแปลกสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะไม่แปลก สิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ถึงสัปดาห์วิสาขบูชา ก่อนล่วงหน้าประมาณสิบวัน ในฐานะที่เป็นอนุศาสนาจารย์บ้างเป็นปริญญาเก้าบ้าง ก็มักจะได้รับเชิญ ไปออกวิทยุบ้างไปออกโทรทัศน์บ้างมาหนามหลวงบ้าง รอจนถึงวันนี้ฮะไม่มีใบเชิญเลยฮะ คงจะที่พูดมานั้นดีมากคนฟังแล้วเข้าใจหมดไม่ต้องเชิญมาอีกแล้ว พอมาถึงเมื่อวานนี้ฮะแปลกมากฮะเย็นๆผมกำลังไหว้พระอยู่ที่วัดพิชัยญาติกับพันเอกเกรียงไกรเทพนิมิตร ก็ไปเปรยกับน้องเกรียงไกรว่าวิสาขาปีนี้แปลกไว้พี่ไม่ได้รับเชิญเลยเว้ยสงสัยเขานึกว่าพี่เกษียณแล้วมั้งเพราะหน้าพี่มันเหมือนคนเกษียณนะ แล้วอัศจรรย์ที่สุดนะฮะเปิดหนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มไม่มีชื่อสุรินทร์สักชื่อเดียวฮะ มีแต่ชื่อลูกน้องผมทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไร จะจำไว้ ตกตอนเย็นได้รับโทรศัพท์สุรินทร์พรุ่งนี้ว่างไหมบ่ายโมงถึงสี่โมง ไปพูดที่สนามหลวงหน่อยผมนึกเอาเขาแล้วไง เทวดาร้อนแล้ว ท่านอาจารย์เจ้าคุณบอกว่ามีวิทยากรอาจารย์ใหญ่มาไม่ได้สุรินทร์ไปแทนหน่อย โอ้หา เรานึกอยู่ในใจกูรออยู่แล้ว ก็ยังบอกเจ้าคุณอาจารย์ว่านี่ผมเป็นตัวแทนไปแล้วใช่ไหมเนี่ยบอกสารภาพเลยว่าเป็นตัวแทนไม่ได้คิดจะเชิญสุรินทร์เลยวะ <laughs> ท่านอาจารย์เจ้าคุณ คงเป็นด้วยเทวดาดลใจเพราะรู้ว่าผมจะมาพูดเรื่องนี้ นะก็ขออนุโมทนาเทวดาแล้วขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ เรื่องที่เป็นมงคลที่จะพูดกันในวันนี้ซึ่งคงใช้เวลาสักสิบห้านาทีในรอบแรกนะ ก็คือพุทธชยันตีให้อะไรแก่เรา ผมเชื่อว่ามาถึงวันนี้นี่คงไม่ต้องถามกันแล้วมั้ง ว่าพุทธชยันตีคืออะไร เพราะว่าชาวพุทธขนานแท้ทั้งนั้น ท่านอาจารย์ทองขาวบอกว่านี่แฟนคลับอาจารย์ทั้งนั้นเลยผมก็จำได้เพราะว่า คนที่จะฟังธรรมะรู้เรื่องเนี่ย มีไม่กี่คนหรอก คนที่จะตามไปฟังธรรมะเนี่ย ไม่ใช่คนด้วยขอโทษ คนธรรมดาฟังธรรมะไม่รู้เรื่องหรอก ต้องเป็นคนที่มีจิตเป็นเทวดา ผมพูดทุกครั้งที่มาสนามหลวงมีอยู่ปีนึงพูดตรงสนามหลวงตรงริมต้นมะขามอะไปเรียนธรรมสมาคม พูดในเต็นท์ ในเต็นท์เปรียญธรรม เมื่อขอโทษเออเต็นท์เปรียญธรรม ปรากฏว่าที่ผมพูดเนี่ยมีคนฟังอยู่สองคนมีหมาอยู่สามตัว แล้วที่เหลือเป็นต้นมะขาม กำลังพูดพูดไปผมบอกว่าไม่ได้เสียใจเลยเพราะเรื่องที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้พูดให้คนฟัง คนนะมันไม่ฟังธรรมอยู่แล้ว เพราะศาสนาพุทธนี่ไม่ได้เกิดมาด้วยคน ไม่ได้อยู่สร้างคน แล้วฟังปฏิบัติศาสนาพุทธแล้วก็ไม่ใช่คน ศาสนาพุทธเกิดขึ้นด้วยเทวดา ไปดูประวัติศาสตร์ได้ มีมนุษย์คนไหนบางทีไปอาราธนาพระโพธิสัตว์ลงมาเกิดน่ะ การตรัสรู้การเผยแผ่ธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์โดยตรง มีแต่เทวดา และวันสิ้นสุดของพระพุทธศาสนาอีก สองพันสี่ร้อย ปีข้างหน้าที่พุทธคยา ก็จะไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่ได้ฟังพระธรรมจักรจากพระพุทธเจ้า ไปดูพระธาตุอันตรธาน พอถึง สองพันห้าร้อย พอถึงพศ ห้าพัน ปีพระธาตุทั้งหลาย จากประเทศไทยศรีลังกาอินเดียพม่ากัมพูชาลาวออสเตรเลียเนี่ยจะไปรวมกันที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วรวมกันเป็นองค์พระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าจะเทศธรรมจักรอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละวันที่เทวดารอคอยณวันนั้นจะไม่มีมนุษย์เลยมีแต่เทวดามาฟังธรรมจักร จบแล้วจะบรรลุมรรคผลทั้งหมด แล้วพระธาตุทั้งหลายก็จะถูกเตโชธาตุ เผาเป็นเถ้าถ่านสิ้นสุดพุทธกาล ห้าพัน ปี เพราะฉะนั้นผมจึงไม่สนใจเวลาไปบรรยายธรรมที่ไม่มีคนฟัง เพราะว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องของคน แล้วท่านทั้งหลายฟังธรรมะจบแล้วปฏิบัติธรรมจบแล้วก็จะไม่ใช่คน แต่จะเป็นอริยชน จะเป็นสงฆ์ ผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่ ขาเป๋ขาด้วนตาบอด ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นพระโสดาบันเมื่อไหร่เป็นพระสงฆ์ทันที ผมเชื่อว่าที่นั่งอยู่นี่โยมผู้หญิงโยมผู้ชายนะเป็นพระอริยบุคคลก็มี เพราะฉะนั้น เรื่องพุทธชยันตีที่จะพูดในสิบนาทีที่เหลือเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนว่า คงไม่ต้องสงสัยแล้วว่าพุทธชยันตีคืออะไร ถ้านึกชยันตีไม่ออก ก็นึกถึงชยันโตก็แล้วกัน <laughs> ชาวพุทธเวลานิมนต์พระ